สวัสดียามแลงครับพี่น้อง ผม เมื่อวานผมต่อไว้ต้นนี้เนาะครับพี่น้อง สวัสดีครูบาอาจารย์ทุกๆท่านเนาะครับเนาะ เมื่อวานผมต่อไว้ต้นนี้ครับ เพนียดลั่นผมบ่ได้โตครับเมื่อวานนี้ มื้อเช้านี่ผมเลยขึ้นไว้หกโมงเช้าครับ เพิ่งเลิกงานมาคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งครับว่าสิมีแต้มอีกบ่ครับมื้อนี้ ครับผมติดตามครับผม ครับผมก็เอาเจ้ากำไล นกฝึกผมสองกุ๊กคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ ขึ้นไว้ต้นเก่าเนี่ยครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนควันใหม่ครับ ว่างหมองใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นเบิ่งทำกันครับว่า สิเป็นจังไงครับ สิมีแต้มบ่ครับ ต้นนี้สูงครับพี่น้อง ขึ้นจุดเมื่อยครับนี่ เป็นต้นผมฝึกนกครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับบ้านผมเลี้ยงนกไว้นี่นะครับ ผมก็มาฝึกไว้นี่ครับ บอกเลยครับนกอยู่ป่านี่ ผมต่อบ่เคยได้ยักโตครับนกอยู่ป่านี่ ผมดักตะข่ายครับ ดักเรดาร์ครับได้ตัวเดียวครับผมบอกเลยนกถ้าได้อยู่ป่านี่นี่โอ้ผมเลี้ยงคู่โตครับ มีแต่นกเสียงดีครับ นี่ครับ ต่อดิน แล้วก็แล้วครับมีอยู่นี่ เปิดลำโพง ต่อดินต่อกระโจม กับบ่ได้ครับอยู่นี่ มันเป็นนกที่แบบต่อยากแห้งดีครับถ้าได้นี่สุดยอดครับผมยกเลยครับ อยู่นี่ เดี๋ยวขึ้นไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ติดตามครับผม โอ้พี่น้อง คือมีขนครับ คือมีขนหล่นลงมาครับพี่น้อง ขนนกปลาหรือขนนกตอผมเนาะครับนี่ จักอยู่จักยั่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขึ้นเนาะครับเนาะติดตามครับผมว่าสีมีแต้มบ่ครับลุ้นไปน้ำกันครับผม เอาพี่น้อง ลุ้นไปด้วยกันครับโอ้ ผมก็จิท้ายแล้วนำขึ้นไปน้ำครับ ต้นมันสูงครับพี่น้อง การไทยทำกับจิ ลำบากแน่นอนครับพี่น้อง ลุ้นไปด้วยกันครับผม พี่น้อง เรียบร้อยครับ ติดจนได้พี่น้อง แก้มือสำเร็จพี่น้อง โอ้ พี่น้องเรียบร้อยครับผม เจ้ากำไรผมเฮ็ดได้ครับ มาแก้มือครับ อู้ติดแต่จะง่วงเนาะพี่น้อง อู้จนบาดเบิดครับพี่น้อง อู้ตัวผู้อยู่ครับพี่น้อง อู้ นี่ครับพี่น้อง ผมว่างไว้ค้อนนี่ครับ หมู่บ้านผมใส่ค้อนนี่เอ้ยค้อนเทิงครับพี่น้องนะ บุเหยียบครับ ง่ายลงมาต่ำครับพี่น้องเรียบร้อยเลยครับ อู้ เด็กการอยู่พี่น้อง เด็กกำขาแล้วครับผมพี่น้อง มานแล้วครับผม หมู่บ้านเพนียดลานบ่อไดโตครับมื้อนี้แก้มือสำเร็จครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเบิ่งน้ำกันครับ โอ้ผมเลี้ยงเลยครับนี่ นกปลานี่ครับผมบอกเลยครับต่อยากครับ เพื่อสิได้โตครับ นี่ครับเจ้า เจ้ากำไรผม สองปุก จัดให้เรียบร้อยครับผมพี่น้อง สุดยอดครับมันๆครับผม เดี๋ยวผมเอาลงไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะพี่น้อง โอเคครับผม ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับคอน โอเคครับผมติดตามครับเดี๋ยวลงเบิ่งน้ำกันพี่น้อง สำเร็จพี่น้อง ได้กำขาแล้วครับผม มาแล้วครับผม เบิ่งกันพี่น้อง โอ้ติดแต่จากโมงเนาะครับ โอ้หลังบาดเบิดครับพี่น้อง แต่ยังบ่ครับแต่หลอดบ่นี่ โอ้พี่น้องเบิ่ง เอาลูก เอา อืม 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 เอา เอาวะ เอา เป็นเฉลยตัวที่สองครับผม โอ้กินข้าวเปลือกมากครับพี่น้อง งามครับพี่น้อง หางพี่น้อง หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสองครับพี่น้อง เขียบที่อยู่ครับนี่ปลายปีครับพี่น้อง ปีเขาครับ ปีงามครับขี้เล็กครับผม โอ้งามงามพี่น้องไปเลย กำขาแล้วครับผม เบิ่งแข้งเขากันครับ โอ้แข้งไงครับพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้องเรียบร้อย คงแล้วพี่น้อง มานๆครับผม ครับ วัน ผมตัดปลายเพนียดออกอีกครับแตกเพนียดเงาจำพี่น้องพี่น้อง ผมตัดเขาไปอีกครับโอ้ขวนนี่ มานเลยครับตัดเขาไป ค้อน ไม่สนครับพี่น้อง ค้อนไม่สนครับ โอเคครับผมคลิปนี้ นี่ครับผม เจ้ากำไลผมครับสองกุก จัดให้แล้วครับผม แก้วครับ